คนชอบถามผมว่าเออ creator กับ influencer ต่างกันยังไง จริงๆแล้วคำว่า creator กับคำว่า influencer เนี่ย มันไม่ได้ถูกแบ่งแยกกันชัดเจน มันมีสัดส่วนที่มันทับซ้อนกันด้วย เอาคำว่า influencer ก่อนก็คือคนที่สามารถชักจูงคนได้นะมีบทบาทพูดแล้วคนเชื่อถือ creator จริงๆก็คือมองว่าเป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์นี่แหละนะครับ แต่ว่า creator บางครั้งก็มีความเป็น influencer ด้วยเหมือนกัน เพราะก็สามารถชักจูงคนได้นะครับ เพราะงั้นคำว่า creator กับ influencer มันไม่ได้แบ่งกันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนหนึ่งสามารถเป็นทั้ง creator ก็ได้ และเป็น influencer ในตัวก็ได้ influencer มันมาพร้อม credibility มาพร้อมกับความน่าเชื่อถือในในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนคำว่า creator มันมักจะมาพร้อมกับความสามารถในการผลิตคอนเทนต์ เป็นงานวิจัยครับของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับทำร่วมกับออกซฟอร์ด เขาวัดว่า ใน การเสพข่าวของคนแต่ละประเทศนะครับเขาเสพข่าวกันแบบไหนนะครับแบ่งเป็นสามหมวดครับ อันแรกก็คือ mostly direct ก็คือเสพข่าวโดยตรงกับสำนักเลยนะครับ อันที่สองคือเสพจากโซเชียลก็คือดู Facebook TikTok YouTube แล้วเสพเป็นข่าวนะครับ อันสุดท้ายคือ deeply integrate aggregate ก็คือเสพจากพวก ช่องทางที่มันเป็นแอปกระจายข่าว เช่น Google News Yahoo News หรือ Line Today นะครับ ประเทศไทยเนี่ย เราเสพข่าวจากโซเชียลเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ อันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเราเรามักเข้าใจว่าอ๋อคนทั้งโลกเวลาเสพข่าวต้องเสพเหมือนเราเนาะเข้า Facebook เข้า YouTube เข้า TikTok แล้วเสพเป็นข่าวไม่นะครับ ประเทศอื่นเขาเสพข่าวแบบอื่นกันนะครับ อย่างกลุ่มแรกเนี่ยฟินแลนด์นอร์เวย์เดนมาร์กสวีเดนเนี่ยเขาเสพข่าวจาก direct เป็นหลัก ก็คือเขาไม่เชื่อข่าวจากโซเชียลนะครับเขาเชื่อข่าวจากสำนักโดยตรง เขาจะดูเข้าเว็บไซต์สำนักข่าว เข้าแอปสำนักข่าว เข้าเอ่อ newsletter ของสำนักข่าวโดยตรงนะครับ เป็นวิธีการเสพแบบโดยหลักของเขานะครับ อย่างกลุ่มประเทศข้างล่างเนี่ยเอ่อ เกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยนะครับเสพข่าวจากตัว News Aggregate หมายความว่าเข้าไปในแอปที่มันเป็นตัวรวมข่าวครับ เช่น Yahoo News นะครับ Google News หรือถ้าไปบ้านเราเยอะหน่อยก็ Line Today นะครับ จะเสพจากตรงนี้เพราะว่าเป็น เป็นตัวแอปตัวหลักที่ดูดข่าวที่น่าเชื่อถือมาให้แล้วนะครับ แต่คนไทยเนี่ยเราเสพจากโซเชียลเป็นหลักเลยนะครับ อันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำข้อดีก่อนข้อดีก่อนของการเสพจากโซเชียลคือเร็วครับ มันไวมากนะครับ ใครโพสอะไรก็ก็เห็นได้ไวมาก ไม่ต้องรอสำนักข่าวมากรองข่าวมาตรวจสอบนะครับ ข้อเสียคืออะไรครับ คือเราเสพข่าวปลอมเยอะมากครับ เราเสพข่าวปลอมเยอะที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะครับ เพราะเราจะเจอสำนักข่าวที่ใครสักคนอยู่ดีก็ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นสำนักข่าว โดยที่ไม่ได้ต้องผ่านจริยธรรมใดๆไม่ต้องจบนิเทศไม่ต้องแบบ เป็นสมาคมนักข่าวไกลๆเนาะ เราเลยกลายเป็นประเทศที่ถูกหลอกง่ายครับ เพราะว่าเราเสพจากโซเชียลเป็นหลักเนาะ ซึ่ง ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาสังคมแบบนี้แหละที่แบบเราเอ่อ เราเชื่ออะไรกันผ่านโซเชียลแล้วก็คนไทยเนี่ยเชื่ออินฟลูเอนเซอร์เยอะ เชื่อโซเชียลเยอะนะครับแล้วก็เสพจากโซเชียลเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ทำให้เห็นว่าเอ้ย เรื่องจริยธรรมมันเลยสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่เป็น Content Creator ในประเทศเราเพราะว่า คนไทยเสพข่าวจากตรงนี้เยอะแล้วพอเรา ใครๆก็เป็น Creator ได้อะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็น Creator ก็จะไปผ่านการการการกรองผ่านการเรียนการสอนแบบที่เราผ่านคณะอย่างนิเทศศาสตร์อย่างเงี้ยครับเราไปจับสถิติจำนวน Content Creator ในประเทศไทยตอนนี้ภาพรวม คนทำหมวดไหนเยอะคนทำหมวดไหนน้อยที่สุดในประเทศนี้นะครับผม list มาให้แล้วหกอันดับที่มีคนทำเยอะที่สุดในประเทศตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่งครับไลฟ์สไตล์เนาะอันดับสอง Beauty สาม Travel สี่ Entertain ห้า Gaming และหก Food and Drink นะครับเฉพาะหกหมวดนี้ครับกินพื้นที่จำนวนคอนเทนต์ในประเทศไปแล้วหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอืมการสังเกตว่า News เนี่ยอยู่อันดับเอ่ออันดับแปดนะครับ News อยู่อันดับแปด แต่กลุ่มข้างบนเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยดูได้ครับว่าเออคนทำ หมวดไหนเยอะหมวดไหนน้อยถ้าเราอยากจะทำ creator เราก็ควรจะรู้ว่า ตอนนี้คนทำเยอะคู่แข่งเยอะไปด้วยเนาะคนทำน้อยเออคู่แข่งอาจจะน้อย แต่เอ๊ะเม็ดเงินโฆษณาก็อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะงั้นอันเนี้ย เอาไว้ดูเปรียบเทียบกันได้นะครับถ้าคุณอยากจะทำคอนเทนต์ในหมวดต่างๆเนี่ยคุณควรจะไปอยู่แพลตฟอร์มไหนจะมีอยู่ทั้งหมดหกหมวดครับที่ทำใน YouTube ได้ดีนะครับหนึ่งครับ Food Sport อสังหา ไลฟ์สไตล์ วาไรตี้ เทคโนโลยี และ รถยนต์นะครับหมวดนี้เราคุ้นๆเนาะเข้า YouTube จะเจอหมวดนี้เยอะ นะครับ แล้วบน Facebook อ่ะหมวดไหนที่ได้รับความนิยมสูงสุดหรือแบบเป็นครีเอเตอร์หมวดนี้มาทำ Facebook จะได้ engagement เยอะที่สุดนะครับก็มีอันดับหนึ่งครับนักข่าวครับ อ่า News บน Facebook engagement ดีที่สุดนะครับ อันดับสอง สาม สี่ครับก็มีเรื่องครอบครัวนะครับ Film and Movie นะครับ Cooking Social Issue ก็เช่นอ่า Drama Addict เนาะเป็น Social Issue นะครับ ไอ จี รู้อยู่แล้วเนาะ Beauty อันดับหนึ่งนะครับ Beauty ไอ จี ดีมากๆนะครับ แล้วก็ช่างภาพครับแน่นอนภาพสวยๆก็ลง ไอ จี เนาะแล้วก็อันดับสามคือ Health and Fitness อ่าสุขภาพก็ลง ไอ จี เยอะนะครับแต่มีหมวดหนึ่งครับที่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใน ไอ จี ก็ยอดจะดีนะครับก็คือ Real Estate อสังหาครับสุดท้ายครับ TikTok ครับ ก็ TikTok เนี่ยจริงๆ engagement เยอะทุกหมวดนะครับ แต่หมวดที่ได้ยอด engage สูงสุดใน TikTok เนี่ยอันดับหนึ่งครับ ข่าวเช่นเดียวกันนะครับ News ลง TikTok ดีมากนะครับ Shopping Promotion Pets เอ่อ Lifestyle Entertainment แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ รายได้จาก Creator เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มาจากแบรนด์ครับ มาจากแบรนด์ที่เลือก Creator เพื่อโฆษณา เพื่อให้รีวิวสินค้า เพื่อส่งสินค้าไปให้ เพื่อช่วยแบรนด์ขายของนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าแบรนด์เลือก Creator จากอะไรนะทีนี้เวลาเอเจนซี่เลือก Creator ครับเขาก็จะเลือกมาจาก หนึ่ง เคยร่วมงานกันไหม ผลงานดีไหม คุณภาพเป็นยังไง แล้วเขาจะเข้าไปส่องในช่องนะครับว่าช่องนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง ซึ่งอันหนึ่งที่ Creator Agency ไม่เลือกแน่ๆนะครับ คือ Creator ที่มีประวัติไม่ดีเนาะหนึ่งประวัติไม่ดีอ่าเพราะงั้นเป็น Creator ต้องดูแลภาพลักษณ์ตัวเองเนาะสองเอ่อนิสัยดีหรือเปล่านะครับสามก็คุณภาพงานดีไหมนะครับ คุณภาพงานออกมาโอเคไหมสี่ก็คือราคาโอเคหรือเปล่า แพงเกินไปไหมหรือถูกเกินไปไหม ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัววัดข้อหนึ่งที่เราจะได้เงินหรือไม่ได้เงินนะครับ ก็คือเราดูแลตัวเองได้ดีหรือเปล่า เหมือนศิลปินนะครับมีข่าวฉาวเยอะก็ไม่มีใครจ้างใช่ไหมครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องฉายแสงเนาะ มันยังมีบางข้อที่เดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มจะ strict มากๆนะครับ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ คุณโดนแบนจากแพลตฟอร์มลดการมองเห็นยอดไม่ดีแน่นอนนะครับ เช่นเรื่องการมงการเมืองอันนี้ต้องระวังนะครับ การโพสอะไรต่างๆ มีปัญหาเยอะ เรื่องแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์สารเสพติดอันนี้รู้อยู่แล้วเนาะนะครับ แต่บางเรื่องที่คนไม่ค่อยรู้อ่ะ เช่น คุณรู้ไหมว่าคุณถ่ายคลิป TikTok อ่ะระหว่างขับรถไม่ได้นะครับ แพลตฟอร์มแบนนะครับ แพลตฟอร์มลดการมองเห็นทันที เพราะถือว่าไม่ปลอดภัย เหล่านี้คุณก็ต้องรู้ว่าคุณอยู่ในแพลตฟอร์มไหนเป็นครีเอเตอร์ที่เหมาะสมกับแพลตฟอร์มด้วยหรือเปล่านะครับ สุดท้ายก็คือเอ่อแล้วสังคมยอมรับหรือเปล่าเนาะการเป็นครีเอเตอร์ที่ไม่ดีสังคมจะเริ่มเริ่มลดทอนเข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยงานอีเวนต์ต่างๆก็จะไม่เชิญคุณนะ งานประกาศรางวัลต่างผมเพิ่งไปเป็นกรรมการในงาน Thailand Social Award มา รู้รู้ไหมเขา list creator มาแต่ละหมวดสมมติหมวดนี้ list creator มาสิบคนที่ติดอันดับอะครับ แล้วเขาเอาปัญหาที่ creator คนนี้เจอดราม่าทั้งหมดอะมาวางไว้ทางขวานะครับ ให้กรรมการนั่งดูเฮ้ย creator คนนี้มีปัญหาอยู่สิบอย่าง creator คนนี้มีปัญหาอีกสามข้ออะไรเงี้ยดราม่าที่เคยเจอ รับงานนู่นนี่นั่นมีปัญหาดราม่านู่นนี่นั่นเพราะงั้นสังคมก็จะไม่ยอมรับก็จะถูกลดทอนคุณไปโดยอัตโนมัติเองนะครับ สุดท้ายคือคนดูครับ คนดูยอมรับหรือเปล่าเนาะเราจะเจอครีเอเตอร์หลายคนที่สุดท้ายเจอดราม่าบ่อยๆอ่ะยอดมันลดลงเองอัตโนมัติ คนดูเริ่มไม่เชื่อ คนดูเริ่มไม่สนใจหรือคนดูเริ่มแบนมันก็จะเป็นโดยอัตโนมัตินะครับ แต่แน่นอนก็ยังเจอปัญหาที่แบบครีเอเตอร์บางคนทำตัวแย่ๆแต่คนดูชอบก็มีนะนะครับ อันนี้ก็ต้องสู่ภาคสังคมช่วยจัดการต่อไป